การที่เขากลับมาหาคุณในครั้งนี้ เขาต้องการอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะ อย่าลืมว่าเป็นดวงรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของคุณคนเดียวนะ อ่ะ เรามาเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้าง The Empress นะคะ สิบถ้วย ราชาถือไม้ พลังงานของคนเกิดวันศุกร์ พลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ ดูจากพลังงานของคุณแล้วเนี่ย อันที่จริงตัวของคุณเองน่ะ สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะ สามารถที่จะอยู่ได้ มีความสุขนะคะ เรียกว่าชีวิตนะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์แบบแล้วจริงๆ ยกเว้นแค่เรื่องเดียวนั่นคือเรื่องของความรัก หน้าที่การงานคุณเองก็มีความมั่นคงแล้วนะคะ เพื่อนก็ดี ครอบครัวก็ดีนะคะ มีคนคอยอุปถัมภ์ มีคนคอยค้ำชูคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะนะคะ ด้วยลักษณะนิสัยของ The Empress ของคุณนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ชอบช่วยเหลือ ชอบดูแลนะคะ ชอบจัดแจง ชอบจัดการนะคะ ชอบทำให้คนอื่นนะคะ มีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุข เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่คุณเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อถึงเวลาที่ตัวของคุณเองนะคะ ตกอยู่ในความทุกข์ ก็จะมีคนนะคะ ยื่นมือเข้ามาหาคุณเสมอนะคะ พลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นพลังงานชีวิตที่ดีมากๆนะคะ คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง แต่ตอนนี้นะคะ การที่เขากลับมาเนี่ย มันเริ่มทำให้คุณนะคะ มีความหวั่นไหวนะคะ คุณไม่รู้ว่าเขากลับมาทำไม คุณไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ที่เขากลับมานะ เพราะตัวของคุณเองเนี่ย คุณก็จำในวันที่เขาอะค่ะ เดินออกจากคุณไป ในวันนั้นต่อให้คุณขอร้องแค่ไหนก็ตาม เขาก็ไม่หันกลับมา พลังงานของคุณก็เลยออกมานะคะ ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าสับสนนะคะ แล้วก็มีความไม่สบายใจ อ่ะ อันนี้คือพลังงานในฝั่งของคุณนะ แล้วเราไปดูพลังงานในฝั่งของเขานะคะ เก้าเหรียญ สามเหรียญ อืม สามไม้ พลังงานของคนธาตุดิน แล้วก็พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ คือดูแล้วเนี่ย พลังงานของเขาในตอนนี้นะ มันเป็นพลังงานที่ดูไม่โอเคเลยค่ะ มันเป็นพลังงานที่เรียกว่านะคะ ขาดความมั่นใจ รู้สึกว่าอนาคตของตัวเองนะคะ ที่เคยหวังเอาไว้นะคะ สิ่งที่เคยวาดฝันนะ มันไม่เป็นไปดั่งใจนะคะ แล้วมันทำให้ตัวของเขาเองอะค่ะ มีความกังวลเกิดขึ้นนะคะ การงานการเงินก็เรียกว่า ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกับที่เขาเคยคิดเอาไว้ คือก่อนหน้านี้น่ะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองนะคะ เพราะเนื่องจากว่าพลังงานของเขามันออกมาเป็นเก้าเหรียญเนาะ อ่ะ เขาก็มีความมั่นใจนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ยังสามารถที่จะทำงานได้นะคะ หาเงินได้จำนวนเยอะ อ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ในตัวเองพอสมควรล่ะค่ะ แต่ทีเนี้ยนะคะ ก็รู้สึกว่าเพื่อนร่วมงาน บีว่าประเด็นหลักเลยที่ทำให้การงานของเขาอะค่ะ มันไปไม่รอดนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งของเขาเนี่ย ก็มาจากการไม่ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งถ้าคนคนนี้เขาเป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของบริษัทอะไรแบบนี้เนาะ ก็ดูเหมือนว่าลูกน้องนะคะ ไม่สามารถที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ แล้วมันก็มีปัญหาเรื่องของการเงินเกิดขึ้นในพลังงานของเขานะคะ จนทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยรู้สึกว่ามันหมดสิ้นแล้ว พลังงานของเขามันดูไม่โอเคเลยนะ มันแตกต่างจากฝั่งของคุณนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกในใจที่คุณมีให้กับเขา แล้วก็เขามีให้กับคุณนะคะ ขอเช็คความรู้สึกในใจกันสักนิดหนึ่งนะคะ ไพ่หมายเลขสิบเก้านะ หมายเลขสี่สิบ หมายเลขเก้าสิบหก นะ ฝั่งของเขานะคะ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบสาม สิบเจ็ด อืม คือดูเหมือนว่า ความรู้สึกของคุณที่คุณมีให้กับเขาน่ะ จริงๆแล้วคุณยังรอเขานะเนี่ย อ่า ไม่ใช่ว่าคุณไม่รอเขานะ คุณก็รอเขานะคะ แต่ว่าคุณรอแบบรักตัวเองนะคะ คุณรอที่เรียกว่าทุกอย่างที่เป็นคุณในณขณะเนี้ยค่ะ คือเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม คือก่อนหน้านี้นะคะ ตัวของคุณเองอะนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่มีเขาคุณก็จะอยู่ไม่ได้ ไม่มีเขาคุณก็จะไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันเติมเต็มชีวิตได้เลย คือก่อนหน้านี้คุณเป็นแบบนั้น แต่ในณขณะนี้ค่ะ ต้องบอกว่าคุณเป็นคุณคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ ใจของคุณเองอะค่ะ รู้สึกดีนะ ตอนที่เขากลับมาเนี่ยนะคะ แล้วคุณก็มองอนาคตไปในวันข้างหน้าเลยว่า คุณน่ะยังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา คุณยังอยากเป็นอนาคตร่วมกันกับเขา คุณยังอยากให้มันมีสิ่งที่ทำให้เราสองคนนะคะ ได้เดินเคียงข้างกัน แต่ทีนี้มันมีไพ่ความกังวลขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ ก็จะเหมือนกับพลังงานหลักด้านบนของคุณเลย เขาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเห็นไหมเนี่ย ใบที่สองเหมือนกันนะคะ คุณก็รู้สึกกังวล คุณก็รู้สึกไม่สบายใจว่ามันจะสามารถเป็นแบบนั้นได้จริงๆไหม เพราะที่ผ่านมาคุณก็ดูแลเขามาตลอด ที่ผ่านมาคุณทำเพื่อเขามาตลอด คุณก็ไม่รู้ว่าแล้วเนี่ยกลับมาครั้งเนี้ยนะคะ มันจะดีจริงๆหรือไม่ อ่ะ อันนี้คือพลังงานความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาในตอนนี้ ฝั่งเขานะคะ ชัดๆเลยนะเนี่ย ว่านะคะ เขาอะรู้ว่าคุณสามารถ support เขาได้ เขารู้ว่าคุณสามารถที่จะให้ในสิ่งที่เขาอะค่ะต้องการได้ อ่า จำได้ไหมที่บีพูดไปว่าฝั่งเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการเงินในณขณะนี้นะคะ มีสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาหมดสิ้นในณเวลานี้ มันไม่มีอะไรได้ดั่งใจ แล้วดูเหมือนการกลับมาของเขาเนี่ยก็กลับมาหาคุณแบบกระทันหันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วความรู้สึกตรงนี้ บีบอกเลยนะว่า บียังไม่เห็นความจริงใจของเขาในการกลับมานะ เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายของเขาเนี่ยค่ะ มันก็ยังเป็นลักษณะที่ว่า อ่า เดี๋ยวเราค่อยไป clarify กันอีกทีนึงในส่วนของคำตอบนะ แต่ว่าพี่ไพ่เขาออกมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคะว่า เมื่อเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็อาจที่จะปล่อยมือจากคุณอีก ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณอะในณตอนนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปเช็คกันอีกทีนึงในส่วนของคำตอบนะคะว่ามันจะเหมือนกับความรู้สึกที่ออกมาไหมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูซิว่านะคะ การกลับมาในครั้งนี้ของเขานะคะ กลับมาเพราะอะไรนะคะ ต้องการอะไรจากคุณนะ The Hierophant นะคะ ราชินีดาบ Justice Devil อืม Strength ไพ่หมายเลขเก้าสิบแปด หมายเลขสี่สิบหก หมายเลขสามสิบแปดนะคะ หมายเลขห้า แล้วก็หมายเลขเก้าสิบเอ็ด โอเค การกลับมาของเขาในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่เขาต้องการนะคะ แน่นอนค่ะ พี่ไพ่ออกมาตั้งแต่ใบแรกเลย มีความคิดไม่ซื่อในการกลับมานะคะ พอไพ่ The Hierophant ใบนี้ แล้วมันกลับหัวด้วย มันบ่งบอกถึงสิ่งที่ เป็นกิเลส นะคะ เขากลับมาเพราะเขามีกิเลสในใจบางอย่างที่เขาต้องการอยากได้จากคุณ นะคะ เขาไม่ได้กลับมาเพราะว่าเขาแบบรักคุณจริงๆอะ อย่างที่บีพูดไปนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เลย ตั้งแต่พลังงานความรู้สึกของเขาเนี่ย พี่ไพ่ออกมาค่อนข้างชัดตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคะว่าที่เขากลับมาเพราะเขาต้องการบางสิ่งบางอย่างจากคุณที่คุณสามารถ support แล้วก็ช่วยเหลือเขาได้ หลักๆเลยคือเป็นเรื่องเงินแน่นอน เขาไม่ได้กลับมาด้วยความตั้งใจอยากที่จะกลับมาจริงๆนะคะ เพราะเนื่องจากว่าไพ่ใบนี้นะคะ แล้วขยายเป็นไพ่ Oracle ได้ใบนี้ นั่นคือการที่คุณมีนะคะ สิ่งที่มีค่าหรือทรัพย์สินเงินทอง ความมั่งคั่งความมั่นคงมากกว่าเขา แล้วตัวของเขาเองนะคะ ก็ต้องการสิ่งนี้จากคุณ เขาจึงได้กลับมาหาคุณนะคะ แล้วตัวของคุณเองน่ะก็ยังมองโลกในแง่ดี คุณยังมองทุกอย่างในมุมที่บวก คุณยังมีความรู้สึกว่าคุณยังอยากให้โอกาสเขา คุณยังมีความรู้สึกว่า เอ่อ เขากลับมาเนี่ย เพราะเขาต้องการที่จะกลับมารักคุณ หรือต้องการกลับมาขอโอกาส แต่ตามพลังงานที่ออกมา บีย้ำเลยนะคะว่ามันไม่ได้มีพลังงานของการที่จะกลับมาแล้วทำให้ความสัมพันธ์นะคะ มันมั่นคงหรือว่าชัดเจน แล้วที่สำคัญเดวิลออกมาตรงนี้ นั่นก็เพราะว่า ส่วนหนึ่งเลยนะคะ มาจากคำอธิษฐานของคุณ คุณอาจจะยังต้องการเขามากๆ แล้วคุณก็ไปอธิษฐาน ให้เขากลับมา แต่ว่าไอ้การดึงกลับมานะคะ ไม่ได้ดึงกลับมาด้วยคำอธิษฐานที่จะกลับมาแล้วเป็นความสุข แต่เป็นการดึงกลับมาด้วยคำอธิษฐานที่มันเป็นกิเลสในใจ เพราะว่าไพ่เดวิลมันขึ้นมาแล้วก็มาขยายเป็นใบนี้นะ บีจึงอ่านไปแบบนี้นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย คำอธิษฐานของคุณนะคะ มันเลยดึงให้เขากลับมาด้วยกิเลสบางสิ่งบางอย่างที่เขาอะยังต้องการจากคุณอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการกลับมาของเขาในครั้งนี้ที่เขากลับมาหาคุณ เพราะเรื่องของผลประโยชน์ ไม่ได้กลับมาแล้วก็ต้องการที่จะกลับมาแก้ไข หรือต้องการจะกลับมาเราทำให้ความสัมพันธ์มันเติมเต็มเหมือนที่คุณคิด แต่บีเห็นละว่าไพ่ของคุณน่ะ คุณมองไกลจริงๆนะ คือไพ่ ในส่วนของคำตอบตรงนี้ค่ะ ก็มาขยายจาก ในส่วนของ ความรู้สึกของคุณนะคะ ที่บีเคยพูดไปว่าคุณน่ะมองไกลมาก เมื่อเขากลับมาเนี่ยคุณมองอนาคตกับเขา แต่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเลย พี่ไพ่นะคะ ชุดนี้ที่เป็นชุดของคำตอบเนี่ย ก็ย้ำเหมือนกันค่ะว่าคุณน่ะมองเขาว่าเขาจะกลับมาแล้วเป็นอนาคต เขาจะกลับมาแล้วทำทุกๆอย่างให้มันเป็นความสุข คุณคิดแบบนั้นนะคะ แต่มันกลับกันนะคะ ในฝั่งของเขาเนี่ยก็มีแต่พลังงานที่เรียกว่า ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ เมื่อได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็จะหันหลังจากคุณอีก แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นการหันหลังในทันทีนะคะ แต่เขาจะทำตัวเหมือนเดิม นั่นคือถ้าหากว่าที่ผ่านมาเขาไม่ใส่ใจคุณ เขาไม่ดูแลคุณ เขาไม่ทำอะไรให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น เขาจะทำตัวเหมือนเดิม แล้วมันทำให้ แล้วมันจะทำให้ตัวของคุณเองนะคะ มีความรู้สึกว่า นะคะ คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์ แต่ตัวของคุณเองต่อให้เหนื่อยในความสัมพันธ์แค่ไหน คุณก็ยังต้องการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ คุณก็จะทนค่ะ ทนที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ คุณก็จะพยายามนะคะ ที่จะเติมเต็ม เพราะคุณก็ยังหวังว่ามันต้องเติมเต็มได้สิ มันต้องปิดรูรั่วได้สิ มันต้องทำให้ทุกๆอย่างมันกลับมามั่นคงได้สิ ตัวของคุณเองน่ะคิดแบบนั้น แต่ฝั่งเขาเองไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะ ทุกอย่างยังคงถูกแบ่งเหมือนเดิมนะคะ เขาแบ่งให้กับสิ่งที่เป็นกิเลสในใจของเขาไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ย้ำอีกรอบว่าการที่เขากลับมาหาคุณในครั้งนี้นะคะ ที่เขาเข้ามาหาคุณน่ะ เพราะเขาหวังประโยชน์จากคุณเท่านั้น ไม่ได้มีความหวังดีอย่างอื่นเข้ามานะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอเช็คในส่วนของพื้นดวงให้นิดนึงก็แล้วกันนะ ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ เผื่อว่าพื้นดวงเขาจะมีอะไรดีๆให้เราบ้างนะ อ่ะ มาดูซิ Judgment ดึงกันกลับมา ดึงกันกลับมาด้วยกรรมจริงๆด้วยนะเนี่ย เจ็ดถ้วยนะคะ สถานการณ์ของตัวเลือกทางเลือกนะ อ่า The Hermit นะคะ หกไม้ สี่เหรียญ ราชินีดาบ สามไม้ อันที่จริงตัวของคุณก็รู้แหละค่ะว่ามันไม่สามารถที่จะเป็นอนาคตของกันและกันได้จริงๆอะ The Moon แต่คุณแค่ยังหวังลึกๆว่ามันจะสามารถเป็นไปได้นะ บีมองว่ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย The Hierophant คุณรู้ว่าเขากลับมาเพราะอะไรนะคะ คุณรู้ว่าเขากลับมาเนี่ยนะ เขาต้องการอะไรนะคะ Wheel of Fortune ออกมาด้านนี้ โอเค อ่า ใต้สำรับเป็น ราชาถือไม้นะคะ โอเคค่ะ ไม่มี ไม่มีสำรับไหนแตกแถวเลยนะคะ พี่ไพ่ตอบเหมือนกันในทุกๆสำรับค่ะว่า ในส่วนของพื้นดวงของคุณแล้วก็เขาเนี่ย มันก็เป็นจังหวะที่ทุกอย่างนะคะ มันก็ยังคงมีความไม่ถูกต้อง ยังคงมีความไม่ยุติธรรม ยังคงมีอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนนะคะ ยังคงมีสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ ยังคงมีสถานการณ์ที่โชคชะตาไม่ได้เข้าข้างจริงๆ แม้ว่าตัวของคุณเองเนี่ยค่ะจะคาดหวังนะคะ คุณจะคาดหวังว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะ มันจะสามารถนะคะ เป็นไปได้ดั่งใจ แม้ว่าคุณจะคาดหวังแบบนี้แต่ลึกๆแล้วคุณก็พอจะรู้ค่ะว่าที่เขากลับมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ที่เขากลับมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถที่จะช่วยเขาได้ แล้วคุณก็พอจะรู้ในใจด้วยว่าเมื่อเขาให้ เมื่อคุณให้เขาไปแล้วอะค่ะ เขาต้องหายไปแน่ๆ คุณเองอะรู้นะ คือต้องบอกว่าต่อให้คุณจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีแค่ไหน แต่ตัวของคุณเองลึกๆแล้วเนี่ยค่ะ มันก็ยังคงมีความเจ็บปวดครั้งเก่าอะอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะมองออกว่าเขาต้องการอะไรนะคะ แต่คุณแค่ยังไม่มั่นใจเท่านั้นเอง ถ้าคุณคิดแบบนี้แล้วพลังงานของคุณตรง หน้าไพ่ในวันนี้ บีก็บอกได้เลยค่ะว่าคุณคิดไม่ผิดหรอกค่ะ ว่าเขากลับมาน่ะเพื่อต้องการประโยชน์จากคุณนะคะ เพราะอย่างที่บีพูดไปเนาะจากไพ่ตรงเนี้ยว่าเอ่อมันเป็นแรงแรงกรรมนะคะหรือว่าแรงกิเลสเนาะที่ว่าดึงให้กลับมาหากันไพ่ใบแรกออกมาก็เป็น judgment อะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะกลับมาเพราะกรรมจริงๆค่ะ มันยังคงมีบางอย่างที่ยังผูกคุณทั้งสองคนเอาไว้นะคะ ยังไม่สามารถที่จะหลุดออกจากกันได้ ถ้าหากว่าตัวของคุณเองยังยอมช่วยเหลือเขาตัวของคุณเองยังยอม support เขาอยู่ มันก็จะผูกกันไปแบบนี้ ถ้ามันจะตัดนะคะหรือมันจะทำให้ทุกๆอย่างนะคะมันหายไปได้เนี่ยมันก็ต้องมาจากการที่ตัวของคุณเองนะคะเลือกที่จะไม่ให้ความช่วยเหลือเขาหรือเลือกที่จะไม่ให้เขากลับเข้ามายุ่งในชีวิตของคุณเพราะนะคะ ในส่วนของพื้นดวงเนี่ยพี่ไพ่ก็บอกว่าราชินีดาบแล้วคุณได้ราชินีดาบสองใบแล้วนะ ในส่วนของคำตอบในฝั่งของคุณนะคะก็ได้ราชินีดาบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ราชินีดาบขึ้นมาซ้ำๆแบบนี้นั่นคือจริงๆคุณรู้คุณดูออกเพราะฉะนั้นแล้วให้คุณตัดสินใจแบบชัดเจนได้เลยคุณไม่จำเป็นต้องรักษาน้ำใจเขาเพราะว่าไอ้วันที่เขาเดินออกจากคุณไปน่ะเขาก็ไม่ได้รักษาน้ำใจคุณนะคะคุณจะต้องรักษาใจตัวเอง นี่คือคำแนะนำนะคะของพี่ไพ่ที่มีให้กับคุณถ้าพลังงานของคุณตรงนะคะกับหน้าไพ่ในวันนี้นะ อ่ะแล้วมาดูพี่นางฟ้าค่ะ การวนเวียนของคนเก่านะคะเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยมันดูเหมือนว่า ตัวของเขาเองอะค่ะเขาไม่เคยหายไปจากคุณนะ เขายังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณนะคะต่อให้เขาจะไม่ได้ ไม่ได้เข้ามาก่อนหน้านี้อะค่ะแต่เขาเองอะยังวนอยู่จริงๆนะคะ ความสัมพันธ์ toxic ความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดความสัมพันธ์ที่ คุณพยายามเพียงแค่คนเดียวนะคะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ลักษณะแบบนั้นนะ ทิ้งอดีตเอาไว้ข้างหลังนะคะเราก็เดินต่อไปในเส้นทางที่เป็นความสุขของคุณนะคะ ที่ผ่านมาน่ะมันก็เป็นช่วงเวลาของการห่างกันของคุณและก็เขาเท่านั้นนะคะ กับคนคนนี้ค่อนข้างที่จะคาดหวังได้ยากในการที่จะเป็นรักแท้ถ้าคุณนะคะตัดเขาออกจากชีวิตจริงๆคุณก็จะมีโอกาสได้เจอรักแท้ของคุณนะคะ อืม พี่ไพ่ย้ำเลยว่าถ้าคุณตัดคนคนนี้ออกไปคุณจะได้เจอกับพรหมลิขิต Destiny ของคุณนะคะ แล้วก็ True Love ของคุณคุณจะได้เจอแน่นอน เพราะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ มันมีเรื่องของกิเลสนะคะ ที่มันเป็นตัว ชักจูงนะคะ หรือว่าชักนำให้ได้กลับมาหากัน อ่า เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ถ้าคุณต้องการความสุขที่แท้จริงนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่สำหรับคุณนะ แต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่างที่ไพ่บอกนะคะ ให้คุณเชื่อในสิ่งที่คุณพบเจอ คุณฟังพี่ไพ่นะคะ ไม่ว่าคุณจะฟังคลิปไหนก็ตามอะค่ะ คุณฟังแล้วคุณพิจารณาแล้วนำไปปรับใช้ นั่นจะเกิดประโยชน์มากที่สุดสำหรับตัวของคุณนะคะ ต่อให้พลังงานมันจะไม่ตรงกับคุณทั้งหมดอะค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณฟังแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่าโอเค คุณสามารถนำไปเอ่อปรับใช้ได้ คุณนำไปใช้ได้เลยนะ อ่า ราศีเพิ่มเติมนะคะ ราศีเมษนะคะ หรือว่าคนเกิดวันที่หนึ่ง คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเก้า คนที่เกิดวันที่สามสิบเอ็ด คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ยี่สิบสี่ คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ยี่สิบค่ะ โอเคนะคะ อ่า ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะ เลขเก้าสิบแปดนะคะ สี่สิบหก สามสิบแปด เลขห้า แล้วก็เก้าสิบเอ็ดค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ